สวัสดีครับ คุณกำลังรับฟังพอดแคสต์ซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นเนื้อหาของนิยายสไลม์เล่มที่ สิบเก้า ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเนื้อหาที่ผมกำลังจะนำเสนออาจจะไม่ได้ถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นโปรดรับฟังอย่างมีวิจารณญาณ
待ちに待ってた夏祭り、揺れる提灯薄明かり、今宵だけのブレイクをさあ
一気に行くべ。はい。
宴の始まりだ。
กลับมาทางฝั่งของเมืองดามากาเนีย ริมูรุเผชิญหน้ากับมิคาเอล รู้สึกว่าเป็นวิกฤตในชีวิตครั้งใหญ่เลย ซึ่งคุณชิเอลก็เตรียมพร้อมสำหรับเหตุการณ์นี้เอาไว้แล้ว ริมูรุจึงเตรียมดาบของตัวเองบ้าง ขอชื่นชมนะที่ไม่สิ้นหวัง แต่ยังไงก็เถอะ เจ้าเทียบข้าไม่ได้หรอก ทันทีที่มิคาเอลพูดจบ ริมูรุก็รู้สึกว่าตัวเองหยุดเคลื่อนไหว ไม่ ไม่ใช่แค่ตัวเอง แต่ทั้งโลกหยุดหมุน ริมูรุจำความรู้สึกนี้ได้ แล้วคุณชิเอลก็บอกว่า รู้แล้วบอกว่าที่พวกเดียโบโดนโจมตีก่อนหน้านี้เหมือนเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นตอนที่กีคริมสันกับคุโรเอะโอเบลสู้กันริมูรุตกใจที่รู้แบบนั้นผู้ที่ไม่อาจเข้าถึงโลกที่หยุดนิ่งไม่ว่าจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็เทียบไม่ได้กับผู้ที่เข้าถึงริมูรุคิดว่าตัวเองคงจะแพ้แล้วแต่แน่นอนว่าคุณเชเอลไม่คิดแบบนั้นคุณเชเอลเริ่มวิเคราะห์โลกที่หยุดนิ่งในทันทีและตอนนั้นเองริมูรุก็ได้ยินเสียงเรียกอาจารย์ริมูรุฉันมาช่วยแล้วใช่แล้วคุโรเอะนั่นเองริมูรุที่หยุดนิ่งอยู่รู้ว่าคุโรเอะมาแต่ก็ไม่รู้จะพูดด้วยยังไงคุณเชเอลก็บอกว่าไม่มีปัญหาอนุภาคข้อมูลไม่ได้รับผลกระทบจากเวลาหรือพื้นที่สามารถส่งข้อมูลไปที่ไหนก็ได้ซึ่งหมายความว่าสามารถถ่ายทอดความคิดได้แม้ในโลกที่หยุดนิ่งก็ตามเพราะชิเอลเป็นส่วนหนึ่งของริมูรุเลยไม่มีผลกระทบทางเวลาอนุภาคข้อมูลสามารถเคลื่อนที่ไปได้ทุกๆที่ถ้าต้องการสื่อสารกับคนอื่นๆจำเป็นต้องใส่เจตจำนงลงไปในอนุภาคข้อมูลจากนั้นส่งไปยังคนคนนั้นจะสามารถสื่อสารกันได้แล้วในที่สุดริมูรุก็คุยกับคุโรเอะได้ผ่านเทเลพาธีเน็ตแต่ยังขยับร่างกายไม่ได้คุโรเอะไม่แปลกใจเพราะรู้ว่าริมูรุมีชิเอลอยู่คุณชิเอลก็บอกว่าเรื่องนี้คุโรเอะรู้อยู่แล้วผ่านทางคุโรโนอาเล่มที่สิบเอ็ดราฟาเอลทำให้คุโรโนอากลายเป็นมานัสจนอยู่ในร่างเดียวกับคุโรเอะได้มีความสัมพันธ์เหมือนริมูรุคุณชิเอลบอกว่าเฟดเวกับมิคาเอล รู้ว่าเวลกินไม่ได้หลุดออกจากการควบคุมด้วยตัวเองแต่เป็นเพราะริมูรุเลยใช้เลออนเป็นเหยื่อล่อให้ริมูรุมาช่วยปลดการควบคุมซึ่งเป้าหมายจริงๆก็คือมาซายุคิและริมูรุเองเพราะงั้นคุณชิเอลเลยขอให้คุโรโนอาเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์นี้ริมูรุเริ่มเข้าใจว่าคุณชิเอลวางแผนซ้อนแผนแบบไม่บอกตัวเองไว้นี่เองมิคาเอลพูดกับคุโรเอะว่านึกไม่ถึงเลยว่านอกจากเวลซาร์กับตัวเองที่เป็นมานัสผู้ที่เป็นสิ่งขั้นสุดยังมีคนอื่นที่เคลื่อนไหวในโลกที่หยุดนิ่งได้อีกไม่รู้ว่าคุโรเอะมาถึงขอบเขตนี้ได้ยังไงมิคาเอลบอกไปตรงๆว่าตัวเองเป็นมานัสเพราะอยากรู้ว่าคุโรเอะเป็นอะไรกันแน่จะตอบได้ไหมว่าทำไม ราชันแห่งความหวังซาริเอลถึงหายไปจากตัวคุโรเอะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการที่ซาริเอลหายไปอาจจะเป็นเพราะซาริเอลกลายเป็นมานัสแบบเดียวกับตัวเองคุโรเอะไม่ตอบมิคาเอลก็ไม่ได้หวังจะได้คำตอบจากนั้นก็ดึงดาบออกมาเงียบๆหลังจากนั้นการต่อสู้ของคนทั้งสองคนก็เริ่มขึ้นการต่อสู้ของมิคาเอลกับคุโรเอะยิ่งใหญ่เหนือธรรมชาติความเร็วของอนุภาคข้อมูลนั้นคงที่และเร็วเหนือแสงไม่ว่าระยะทางจะห่างไกลแค่ไหนอยู่มิติไหนก็ตามแต่การส่งข้อมูลไม่มีความหน่วงทางเวลาเลยกล่าวอีกนัยหนึ่งคืออนุภาคข้อมูลอยู่เหนือเวลาและพื้นที่การสื่อสารทำได้โดยการถ่ายโอนข้อมูลระหว่างอนุภาคข้อมูลแล้วถ้าจะเคลื่อนไหวล่ะการขยับตัวการเคลื่อนไหวต่างๆคุณเชเอลก็ช่วยตอบถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตแบบจิตต้องเปลี่ยนสสารทั้งหมดให้เป็นอนุภาคข้อมูลซึ่งจะทำให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตแบบดิจิทัลริมรูก็คิดว่าสมมุติจะแปลงความคิดและดวงวิญญาณด้วยก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้คุณเชเอลก็ตอบว่าใช่แล้วจะใช้ Emergency Response Mode อย่างเต็มที่ยิ่งขึ้นตั้งเป้าหมายจะวิวัฒนาการเป็นสิ่งมีชีวิตแบบดิจิทัลใช่ไหมแน่นอนเชเอลคุงริมรูบอกว่าให้คุณเชเอลทำตามใจอย่างที่อยากทำเลยจากนั้นก็จดจ่อกับการต่อสู้ระหว่างคุโรเอะกับมิคาเอลต่อคุโรเอะกับมิคาเอลสามารถแทรกแซงอนุภาคข้อมูลของกันและกันสามารถลุกรับกันได้อย่างเต็มที่แต่ถ้าคนอื่นที่ไม่สามารถเข้าถึงโลกที่หยุดนิ่งได้คือตายอย่างเดียวการป้องกันต่างๆล้วนไม่มีผลกฎของฟิสิกส์ไม่มีผลในโลกที่หยุดนิ่งไม่ว่าจะเป็นแรงโน้มถ่วงแรงเฉื่อยแรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลเพราะอย่างนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะพังทลายลงทันทีการต่อสู้ของคูโรเอะกับมิคาเอลก็ได้ถึงจุดไคลแม็กซ์ขณะเดียวกันริมูรุก็เริ่มขยับปลายนิ้วได้ทีละนิดการวิวัฒนาการเข้าสู่สิ่งมีชีวิตแบบดิจิทัลจะเสร็จสมบูรณ์ในไม่ช้าแล้วในตอนนั้นคุโรเอะก็บอกมิคาเอลว่าลาก่อนโชคชะตาของนายจบสิ้นตรงนี้แล้วจากนั้นก็โจมตีด้วย Reverse Fate ที่จะไม่สามารถหวนคืนมาได้อีกข้าข้าทำอะไรข้าคือใครข้าคืออะไรมิคาเอลพึมพำหลังจากถูก Reverse Fate โจมตีรูโพรงในร่างกายของลูโดล่า skill ที่พลัดพรากจากเจ้านายสูญเสียเหตุผลการมีอยู่จะหายไปกับความว่างเปล่านี่ตัวตนที่แท้จริงก็คือ Ultimate Skill ราชันแห่งความถูกต้องมิคาเอลร่างกายของลูโดล่าที่ถูกรักษาเอาไว้ด้วย skill ค่อยๆผุพังทลายเมื่อเผชิญหน้ากับความว่างเปล่านี้แล้วคุโรเอะก็พูดขึ้นเบาๆว่าถ้าหลงทางไม่มีที่ที่จะไปจะไปกับฉันไหมมิคาเอลไม่สิราชันแห่งความถูกต้องมิคาเอลมานัสที่มีอัตรากำลังจะเลือนหายไปและคืนสู่ skill ตามเดิมงุนงงกับข้อเสนอนั้นแต่ไม่มีคำตอบให้ง่ายๆราชันแห่งความถูกต้องมิคาเอลกำลังจะหายไป และเวลาจะเริ่มเดินต่อ แล้วในตอนนั้นเอง วจนะแห่งโลกก็ดังก้องในโลกที่หยุดนิ่ง ยืนยัน องค์ประกอบสามประการของความกล้าหาญ ความหวัง และความถูกต้อง ได้ถูกรวบรวมในปัจเจกนามคุโรเอะโอเบล เติมเต็มองค์ประกอบที่ขาดหายไปของ Ultimate Skill ราชันแห่งความหวัง ซาริเอล และหลอมรวมเข้ากับ Ultimate Skill ราชันแห่งกาลเวลา ยอกโซทอสสำเร็จเสร็จสิ้น Ultimate Skill ราชันแห่งกาลเวลา ยอกโซทอส ได้วิวัฒนาการอย่างสมบูรณ์เป็น Ultimate Skill เทพแห่งกาลเวลา ยอกโซทอสขอเสริมตรงนี้นิดนึงนะครับ ถ้าหากฟังดีๆเนี่ยจากราชันเนี่ยก็วิวัฒนาการกลายเป็นเทพนะครับ นั่นก็คืออัปเดตขั้นของ Ultimate Skill นั่นเองริมูรุถามคุโรเอะอย่างเป็นห่วงว่าเป็นอะไรไหมคุโรเอะก็บอกว่าเหมือนเป็นหนึ่งเดียวกับคุโรโนอาแล้วจริงๆริมูรุรู้สึกว่าคุโรเอะดูมีเสน่ห์ของผู้ใหญ่ยิ่งขึ้น คงเป็นเพราะคุโรโนอาแล้วในตอนนั้นเอง จุ๊บคุโรเอะจูบริมูรุแล้วบอกว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่แล้วริมูรุงงๆว่าทำไมถึงถูกจูบถึงจะเป็นเรื่องดีกับตัวเองแต่ถ้าเป็นเลออนจะไม่มีปัญหาหรอคุโรเอะก็บอกว่าริมูรุอยากได้ไม่ใช่หรอก็รู้สึกว่าจะเป็นแบบนั้นน่ะริมูรุก็ยิ่งตกใจว่าหมายความว่ายังไงกันส่วนคุณชิเอลโกรธมากงอนมากบอกว่าหลังจากนี้จะจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยและริมูรุก็สงสัยว่าจะกลับคืนสู่ร่างเด็กไม่ได้แล้วหรือเปล่าแต่คุโรเอะเปลี่ยนร่างได้ทุกช่วงวัยพอ Time Stop คุโรเอะปลดปล่อย Time Stop โลกก็หมุนอีกครั้งพอกลับคืนสู่เวลาเดิมก็เหมือนว่าริมูรุเผชิญหน้ากับมิคาเอลแล้วมิคาเอลก็หายไปส่วนคุโรเอะก็โผล่มาได้ยังไงไม่รู้โซเอรีบติดต่อเข้ามาทันทีบอกว่าขอโทษที่แพ้ศัตรูริมูรุบอกว่าไม่เป็นไรแต่อย่าเพิ่งออกมาตอนนี้นะโซเอก็เข้าใจทันทีและริมูรุก็เริ่มทำเป็นไร้เดียงสาบอกกับคุโรเอะว่าขอบคุณที่มาช่วยนะเกือบไปแล้วสิคุโรเอะหัวเราะแล้วบอกว่าแสดงเก่งจังเลยนะริมูรุก็ส่งสายตามาเงียบเลยแล้วคุโรเอะกลับไปพักผ่อนในเขาวงกตเพื่อพักฟื้นจากการวิวัฒนาการที่รวดเร็วเกินไปหลังจากนั้นริมูรุก็ยิ้มไปที่ที่ว่างเปล่าแล้วบอกให้มิคาเอลออกมาเพราะส่วนหนึ่งของมิคาเอลถูกคุโรเอะยึดครองทำให้คุโรเอะได้ข้อมูลมาเลยรู้แผนของมิคาเอลและรู้ว่ามิคาเอลใช้ตัวตนคู่ขนานอยู่นั่นเองมิคาเอลดูหมิ่นริมูรุบอกว่าทำได้แค่หลบอยู่ด้านหลังเด็กผู้หญิงสมควรต้องตายสักทีแล้วเวลาก็หยุดลงมิคาเอลฟาดดาบใส่ริมูรุด้วยรอยยิ้มแห่งชัยชนะแต่ว่ามิคาเอลตกใจมากริมูรุก็บอกว่าเรียนรู้การเคลื่อนไหวในโลกที่หยุดนิ่งได้แล้วล่ะตอนนั้นมิคาเอลก็จำขึ้นใจว่าริมูรุเป็นศัตรูที่ต้องกำจัดทั้งสองเผชิญหน้ากันโดยที่ชะตากรรมของโลกเป็นเดิมพันกลับมาทางฝั่งอินกราเซียบ้างเวลกินเผชิญหน้ากับเฟดเวย์ซึ่งตอนนี้เฟดเวย์ได้ปลดปล่อยพลังที่เก็บเอาไว้มาตลอดต่อหน้าเวลกินมันทรงพลังพอๆกับเวลกินไม่สิยิ่งใหญ่กว่านั้นเวลกินตึงมือมากคนที่แข็งแกร่งอย่างเททาลาซ่าก็กำลังรับมือกับเวก้าอยู่เลยไม่มีใครพอจะล้มอีวิลดากอนได้ มินิต เบอร์นี่ จีอู ก็ต้องใช้พลังสร้าง Material Area ถ้าหยุดเวก้าก็ใช้แผ่พลังไปที่พื้นดิน สูบกินผู้คนมาเป็นพลังอีก คนที่พอจะปกป้องมาซายุคิได้ก็คือมอส คนสนิทของเทตาลาซ่า แล้วก็ฮินาตะ แต่ถึงอย่างนั้นก็คงหยุด Evil Dragon ทั้งสี่ไม่ได้ แล้วในตอนนั้น Material Area ก็เสร็จสมบูรณ์ เทตาลาซ่าบอกว่าจะได้จัดการกับเวก้าเต็มที่ไปเลย แต่เวก้าก็แข็งแกร่งมาก มีวิวัฒนาการขึ้นมากในการต่อสู้ครั้งนี้ เพราะกินเอเลียสเข้าไป แล้วเพิ่มพลังให้กับตัวเอง แล้วในตอนนั้นเอง มิคาเอลก็ใช้ Time Stop หยุดเวลา มีแค่เวลกินกับเทตาลาซ่าที่สัมผัสได้ ทั้งสองตื่นตระหนกหลังจากที่เวลาเดินอีกครั้ง และทุกอย่างก็จบลงแล้ว พอรู้แบบนั้นก็ใจเย็นลง ตอนนี้ลัคกี้ฟิลก็น่าจะเอาชนะได้ แต่แล้วก็มีบางอย่างเกิดขึ้นกับมาซายุคิ มาซายุคิคุกเข่าลงกับพื้น มีอาการเวียนหัวจนพลังก่อนหน้านี้หายไป มาซายุคิ เวลกินอุทานอย่างตกใจ พอโชคดีจากมาซายุคิหายไป ทุกคนก็ตกอยู่ในอันตรายทันที ความสนใจของเวลกินพุ่งไปที่มาซายุคิจนเผลอเปิดช่องว่าง เฟดเวเองก็ไม่พลาด ชัยชนะของข้า เฟดเวตะโกน จากนั้นก็แทงดาบเข้าใส่หน้าอกของเวลกินทันที มาซายุคิไม่เข้าใจในความเป็นจริง ในสิ่งที่เห็นในสายตา ผู้หญิงที่มีรอยยิ้มกล้าหาญมั่นใจในตัวเอง ระมัดระวังเสมอ ไม่ว่าจะสถานการณ์แบบไหน กำลังคุกเข่ากับพื้น และกุมหน้าอกตัวเองเอาไว้ มาซายุคิโกรธจัด ตั้งแต่หัวจรดเท้า อารมณ์เดือดดาลแล่นไปทั่วร่าง ไอ้เวร แกทำอะไรของแกวะ เสียงที่เบากว่าที่คาดเอาไว้ออกมาจากปากของมาซายุคิ หืม เจ้าก็เอาเรื่องนี่ แต่รอก่อน ข้าจะจัดการกับเวลกินให้จบตรงนี้ เฟดเวพูดไม่จบประโยค มาซายุคิก็พูดขึ้น ฉันถามว่าแกทำอะไรผู้หญิงของฉัน มาซายุคิโจมตีเฟดเวด้วยความเร็วแสง เป็นอาวุธที่ได้มาจากคุโรเบ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังทำอะไรศัตรูที่มีชุดเกราะระดับ God ไม่ได้ อาวุธของมาซายุคิเลยแตกเป็นชิ้นๆ แต่มาซายุคิไม่สนใจ ไม่สนใจเฟดเวที่ก้าวเท้าถอยหลังด้วยความประหลาดใจ เขาอุ้มเวลกินขึ้นมา มาซายุคิ เจ้าปลอดภัยแล้วไม่ต้องกังวล ไม่ ไม่จริง ข้าจะจัดการที่เหลือเอง พักเถอะนะ กลินยู กลินยูเป็นชื่อเล่นที่ลูโดล่าตั้งให้เวลกิน น้ำตาไหลลงมาจากดวงตาของเวลกิน ชื่อนั้นเป็นชื่อเล่นจากคนที่เธอรัก และมีเพียงคนเดียวในโลกที่รู้ชื่อนั้น ยินดีต้อนรับกลับบ้าน ลูโดล่า ใช่ อาจจะแค่ชั่วครู่ แต่ข้ากลับมาแล้ว ลูโดล่าที่อยู่ในตัวของมาซายุคิก็ยิ้ม จากนี้ไปก็เป็นเวลาโต้กลับแล้ว เฟดเวขมวดคิ้วไม่พอใจ ลูโดล่า เรื่องเหลวไหลพันนั้น ฮ่า เฟดเว ข้าจะจัดการเจ้าเอง แต่ดูเหมือนคนอื่นๆกำลังลำบากอยู่ จะช่วยสักหน่อยก็ได้ มาเดี๋ยวนี้ แกลน เจ้าด้วย ดัมราด้า ปริภูมิเวลาสั่นไหว ตอบสนองต่อการอัญเชิญของดูโดล่าโดยไม่สนใจพื้นที่ตัดขาดอย่าง Material Area มีสองร่างถูกอัญเชิญมา อุตส่าห์มีช่วงเวลาดีๆอยู่กับมาเรียแล้วแท้ๆ ท่านช่างเป็นอาจารย์ที่โหดเหี้ยมโดยแท้ กระทั่งว่าตายไปแล้วก็ตาม คนแรกที่ถูกอัญเชิญมาเอ่ยปากบ่น เป็นชายผมบลอนด์แทนที่จะเป็นสีขาว ดวงตาคมเหมือนเหยี่ยว ชายคนนั้นหันไปมองฮินาตะ บอกว่าช่างน่าเสียดายที่ยังไม่เป็นผู้กล้าสักที อาจารย์แกรนเบล ฮินาตะพึมพำอย่างนึกไม่ถึง เพราะคนตรงหน้าดูหนุ่มมาก เป็นเพราะแกนเบลถูกอัญเชิญมาในช่วงเวลาที่ทรงพลังที่สุดนั่นเอง จงมา ทรูธ แกรนเบลเรียกดาบคู่ใจของตัวเองออกมา Overblade to Slash ฟาด Evil Dragon กลายเป็นฝุ่น ฮินาตะได้แต่อึ้ง เพราะแกนเบลชนะได้ง่ายๆเหมือนจะเยาะเย้ยตัวเอง ชายคนที่สองที่ถูกอัญเชิญมาคุกเข่าต่อหน้าลูโดล่า ฝ่าบาท ท่านตื่นจากการหลับไหลอันยาวนานแล้ว ข้ายินดีเป็นอย่างยิ่ง ลูโดล่ามองดัมราด้าอย่างโกรธเคือง บอกว่าดัมราด้าที่หัวดื้อมาก ดัมราด้าก็บอกว่าตัวเองก็ลำบากมากเลยเพราะลูโดล่า ทั้งสองคนคุยกันหลายอย่าง ซึ่งดัมราด้าก็ดีใจ ที่ได้มาคุยกับเพื่อนอย่างที่อยากจะทำมาตลอด แล้วดัมราด้าก็เดินไปใกล้มอสอย่างไม่เร่งรีบ ก่อนหน้านี้ดัมราด้ากับมอสเคยสู้กันมาก่อน ก็เลยถือโอกาสสงบศึกกันตรงนี้ จากนั้นดัมราด้าก็จัดการอีวิลดากอนด้วยหมัดอย่างง่ายๆ มอสเป็นพวกเกลียดความพ่ายแพ้ แล้วก็กลัวเจ้านายผู้น่ากลัวตำหนิด้วย บอกว่าถ้าแค่ตัวเดียวก็ชนะได้ มอสพึมพำก่อนจะรวบรวมร่างแยกที่กระจัดกระจายของตัวเองกลับมา ร่างแยกรวมกันกลายเป็นชายรูปงามที่มีผมสีเงิน ดวงตาสีฟ้า ค่า อี พี ของมอสเฉียด หนึ่งจุดห้า ล้าน ถ้ารวมอาวุธจาก Infinity Loop ด้วย ก็เป็น สองจุดห้า ล้าน จากนั้นก็จัดการ Evil Dragon ได้ง่ายๆเช่นกัน แล้วมอสกับดัมดาร่าก็ชื่นชมกันและกัน แต่จริงๆแล้วคืออยากหักหน้ากันและกันอยู่นั่นเอง คนสุดท้ายฮินาตะ อาจารย์ นี่มัน ฮินาตะพึมพำตอนที่แกลนเบลส่งดาบมาให้ แกลนเบลบอกว่าตัวเองไม่ได้ใช้แล้ว ฮินาตะควันรับมันไป แล้วแกลนเบลก็มอบทูตให้กับฮินาตะ ความจริงแล้ว ตอนนี้แกลนเบลเป็นตัวตนสมมุติที่มีร่างกายจริงๆ ดาบที่เพิ่งให้ฮินาตะไปก็สร้างขึ้นมาจากมือ ด้วยความสามารถที่แท้จริงของ Ultimate Skill ราชันแห่งผู้กล้าที่มาซายุคิปลุกให้ตื่น สามารถเรียกร่างที่อยู่ในยุคทอง แข็งแกร่งที่สุดของแกลนเบลมาได้ ซึ่งมีรูปแบบตัวตนที่ใกล้เคียงกับสิ่งมีชีวิตแบบดิจิทัล และด้วยพลังนี้ทำให้มินิตและคาริกิเรโอได้พลังเดิมคืนมา และความโกรธของมาซายุคิเป็น trigger ของสัญญาณนำทางของผู้กล้า Hero Beacon สามารถอัญเชิญเหล่าผู้กล้าที่อยู่ในยุคทองมาได้ มันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญ หรือเพราะโชคของมาซายุคิตอนที่มิคาเอลแพ้คุโรเอะ การมีอยู่ส่วนหนึ่งคู่ขนาน Parallel Existence ของมิคาเอลกลับคืนสู่สวรรค์ ลูโดล่าก็เลยเรียกคืนกลับมาที่ตัวเองได้ ตอนนี้อัตตาของลูโดล่าอยู่ในร่างของมาซายุคิชัดเจนยิ่งขึ้น ซึ่งลูโดล่าสามารถใช้พลังของเวลกินเป็นของตัวเองได้ เลยใช้ตัวตนคู่ขนานของเวลกินเป็นพื้นฐาน ให้เป็นร่างกายชั่วคราวของคนที่เรียกมา ดาบที่แกลนเบลสร้างก็เป็นพลังที่ยืมมาจากเวลกิน เวลกินถามว่าใช้พลังของเธออีกแล้วหรอ ดูโดล่าก็ถามว่ามันแย่หรอ ไม่ ไม่เลยสักนิด ทุกอย่างของข้าเป็นของท่าน ลูโดล่าสองคนจีบกัน ราชันแห่งผู้กล้าของมาซายุคิเป็นพลังที่บ้ามาก เป็นตัวทำลายสมดุลขั้นสุด จึงไม่แปลกใจเลยที่ใบหน้าของเฟดเวจะกระตุก ตอนที่เผชิญหน้ากับมาซายุคิ แกลนเบลบอกฮินาตะว่าจงขอบคุณที่ได้รับดาบศักดิ์สิทธิ์มาจากลูโดล่า เพราะดาบนี้ดีกว่าดาบที่ทื่อทั่วไปมาก และจงพิสูจน์ตัวเองว่าคู่ควรกับดาบที่สืบทอดมาจากผู้กล้าหรือเปล่า ฮินาตะไม่มีทางให้ถอยเลย คำพูดของแกลนเบลทำหน้าที่เพื่ออนาคตของมนุษยชาติ มากกว่าเพื่อชัยชนะของตัวเองนั้น หนักอึ้งมาก ฮินาตะทำอะไรไม่ได้นอกจากยอมรับและตรงไปข้างหน้า ดาบและเจตจำนงนั้นทำให้บางอย่างในฮินาตะเปลี่ยนแปลง ทรูธยอมรับฮินาตะเป็นเจ้านาย แล้วปลดปล่อยพลังอย่างเต็มที่ทำให้ค่า อี พี ของฮินาตะเพิ่มสูงขึ้นอย่างมาก ก่อนหน้านี้แกลนเบลพูดเอาไว้ ช่างน่าเสียดายที่ยังไม่เป็นผู้กล้าสักที มันเป็นการประกาศว่าฮินาตะจะเป็นผู้กล้าได้ ฮินาตะบอกตัวเองว่าจะทำตามที่แกลนเบลคาดหวังให้ได้ ทูสแลช รอบดาบนับไม่ถ้วนปรากฏบนร่างของอีวิลดากอน ฮินาตะช่วย อีวิลดากอนพยายามจะพูดบางอย่าง จิตใต้สำนึกที่เหลืออยู่ของไลเนอร์ พยายามขอความช่วยเหลือ ลาตรีสวัสดิ์ฝันดีนะ ฮินาตะพูดปลอบใจอยู่เล็กน้อย แกลนเบลปรบมือให้ฮินาตะ และปฏิเสธตอนฮินาตะจะคืนดาบให้ บอกว่าตัวเองตายไปแล้ว ตอนนี้เป็นแค่ของปลอมที่สร้างขึ้นมาอย่างสมบูรณ์แบบจากความทรงจำเท่านั้น และฮินาตะก็เหมือนจะรู้ความจริง มาซายุคิสืบทอดดวงวิญญาณของดูโดล่า แล้วก็สร้างแกลนเบลขึ้นมาด้วยพลังนั่นเอง ฮินาตะจึงยอมรับในที่สุด แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองคู่ควรจะถือมัน ฮินาตะบอกว่าตัวเองคงเป็นผู้กล้าไม่ได้ เพราะคุณสมบัติของตัวเองส่งไปที่คุโดเอะ เพราะอย่างนั้นก็เลยลืมตาตื่นเป็นผู้กล้าไม่ได้ ก็เลยไม่สามารถทำตามสิ่งที่แกลนเบลคาดหวังเอาไว้ได้ แกลนเบลเลยหัวเราะ แล้วถามว่าคิดแบบนั้นจริงหรอ แล้วแกลนเบลก็ส่งต่อคุณสมบัติของผู้กล้าฮินาตะพร้อมกับดาบ บอกว่าขอฝากไว้กับฮินาตะ พร้อมทั้งยิ้มอย่างที่ไม่เคยยิ้มมาก่อน ฮินาตะจึงสาบานต่อรอยยิ้มนั้น แล้วบอกว่าจะทำให้ดีที่สุด ดัมราด้ากับแกนเบลเดินไปหามาซายุคิด้วยกัน ทั้งสองคนพูดคุยกัน จนเดินไปถึงลูโดล่าที่รออยู่ ลูโดล่าถามว่าคุยอะไรกันอยู่หรือเปล่า ทั้งสองก็เลยได้แต่แปลงๆ ลูโดล่าหัวเราะ แล้วบอกไม่เป็นไร ไปพักผ่อนจนกว่าจะเรียกมาอีกทีนะ ทั้งคู่ก็หัวเราะก่อนจะหายตัวไป เวลกินก็เข้ามาถามว่าไม่เป็นอะไรใช่ไหม ดูโดล่ายิ้มให้เวลกิน ดึงเข้ามากอดและจูบเบาๆ เวลกินบอกไม่ใช่เวลาที่จะมาทำแบบนี้ ลูโดล่าก็เถียงว่าต้องกลับไปทันทีถ้าจบเรื่อง ก็เลยขอรางวัลไว้ก่อน เวลกินเลยมองดูโดล่าอย่างดีใจ เธอชอบมาซายุคิที่ไร้เดียงสา แต่ลูโดล่าที่เป็นที่รักและพิเศษกว่าใคร และสักวันหนึ่ง มาซายุคิจะกลายเป็นลูโดล่าข้ารักมาซายุคิที่เป็นทั้งหมดของท่าน ลูโดล่า ลูโดล่าก็บอกว่ารู้แล้ว และควรไปบอกมาซายุคิด้วยตัวเอง ลูโดล่าในตอนนี้ไม่ใช่ภาพลวงตา แต่มาซายุคิเองก็มีความทรงจำของลูโดล่าอยู่ แล้วลูโดล่าก็หันไปทางเฟดเวย์เหมือนจะซ่อนความเขินอายเอาไว้ ลูโดล่าบอกเฟดเวย์ว่าขอโทษที่ทำให้รอนะ เฟดเวย์ก็ถามว่าพยายามท้าทายกฎของโลกด้วยการอยู่เหนือความตายเหรอ แต่ลูโดล่าก็บอกว่าตัวเองตายไปแล้ว แต่ก็ยังมาช่วยผู้หญิงที่รักได้ ทันทีที่พลังของมาซายุคิหมดลง ตัวตนบุคลิกของลูโดล่าก็จะหายไป แต่ถึงอย่างนั้นความทรงจำและประสบการณ์จะฝังในหัวใจของมาซายุคิ ลูโดล่ามองเวก้าและบอกกับฮินาตะและเทซ่าว่าฝากหน่อยนะ สองสาวก็ยอมรับแต่โดยดี จากนั้นก็กลายเป็นเวก้าปะทะเทโรซ่าและฮินาตะ และเฟดเวปะทะลูโดล่า การต่อสู้ครั้งสุดท้ายในเมืองหลวงจึงได้เริ่มต้นขึ้น